you uh -huh. ला न Oh, ไม่เดินรกที่ปหี้ยวเหี้ยวเดี๋ยวก่อนคนไหนขอโดนะพี่วิเป็น่ะขอได้แต่เขาไม่ให้ก็ทำไมเพราะว่าเกามีจังเข้างานควรจะมีคารถกระบันกระดูกวางกเราเดี๋ยวถ้าเล่นดีก็ให้เรื่อยๆครึ่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้ พิเศษหน่อยเออปกติเข้าใจแต่ระหว่างออนไลน์กันเองสองคนไม่ให้มีหมอนมลองมันทำให้ได้เี้ทีเดียวจบจบเขาเขนละน้อยนี่จบใครก่อนเพิ่งน้อยมันลุ่มต่อยเอาแรง อยากได้ห้าดึงาดึง oh. oh, uh, uh. uh. mm ้า hmm. ดึน้าดึงหน้าดึงหนาดึงหน้าางหน้าดึงหน้าดึงหนอาดึงหนาดึาน้ด้าดึน้าดึน้าดึงหน้าดึง้างหาดดึงหน้าดึงหน้าดด้าดึงหนาดึน้าดึงหน้ดึงหน้าดึงนน้างหน้าดึงหน้าดึาดึหนดึงนน้าดึงหดึงห้น้าดึนดาดึง คนโกรานเนี่ยคนจันนุคนจนุกนี่วงขอเราใช่ผมก็เริ่มมีอารมณ์ว่าเกเรเนี่ยแม่ดูลิเกยิมบ้างอะไรบ้างก็ได้นะครับผมเราลิเกย์มันนอกยิ้มแม่ไมอยาหัวเลาะเล้วก็หัวเลาะอยู่ที่จะข้อกชอบก็ปลกมือให้รางวัลเอออย่างนี้มันจะได้แบบเป็นความเป็นกันเองแต่ถแม่อยากยิ้มอยากหัวเลาะมากวันนี้เดี๋ยวไปหาแชนทังหลังนี่อะไรแชนเอาเอามาสองขีด เนี่ยชื่อคนเราเลือกแต่ไม่ได้ผมราเมศผมรามมกชื่อแกไม่น่าพบเลยเงือบุญจลางลายคือายเลี่ยยอนรามมกเนี่ยเขาหลอกลวงมึงบ่อยราม่ารามโมกทุกวันนี้ฉันเป็นหงแม่แล้วเกินเออแต่ว่าพูดถึงกันแม่แม่หนุมเนี่ยมาชอบชอบขี่หนาเราสองคนกันนั่นเด็กถามว่ากู้ชมคลิงคลิงเรามึงควรกูเลือกกูก็เลือกแล้วอดีตมันก็คืออดีตมึงพยายามบอกแม่มึงเออว่าพวกกูน่ะเรือง นะฮะพูดแล้วบอกแล้วเตือนอยู่ยๆแม่ฉันไม่ชอบให้ฉกชิงวิ่งเราฉันก็รู้ว่อดีตของพวกแกทั้งสองคนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพกูน่ะติดคุกเท็ดแล้วติดสิบปีติดสิบปีขโมยขโมยขโทษขสมฟั่แม่กูอยู่ขโมยขวดแล้วโดขโมยขโทดเข้าไปแม่งโดนจับติดติดสิบปีหนูแค่ขโมยขโทดติดติดสิบปีกูน่ะ เอาไปเลยเพาไปเลย,เย,เลยต้อวหลุดคนข้างคว้า,าเอาไกเกี๊ยกันได้ไดบแบบเตะร,ระมกระมากไอนน้นายชื่อลามกมากกว่า <c oughs> แม่บอกแม่สอนเป็นเพราะเป็นห่วงอออยากให้เรามีอาชีพที่สุจริตอและหากินโดยสุจริตเราเปเซนและฉันก็รู้ดีว่าแกสองคนน่ะอาชีพเราเป็นมิตรมาก่อนมิตรที่ดีมิตราชีพแล้วราต้องยามบอกแม่ เลิกแล้วเลิกพดเลิกทุกอย่างและเป็นคนดีพี่สุยฉันเห็นแล้วฉันพยายบอกแม่อยู่ตลอดเวลาแต่ทุกคนเนี้ฉันกุ้งใจจังเลยกุ้งใจเรื่องลังๆตั้งแต่เล็กจนโตพยายามถามความจริงจากแม่อยากรู้พ่อเป็นใครอยู่ที่ไหนแม่ไม่ยอมบอกเลยสักครั้งเดียวไม่บอกเลยนะนี่พ่ออยู่ไหนแม่มึงไม่เคยเปิดปากให้รู้เลยแต่ันเนี้ยฉันจะไปถามความจริงกับแม่ ว่าพ่อฉันะเป็นใ,ใครอยู่ที่ไหนเออถ้าอย่างนั้นไปหาแม่มึงเถอะเผื่อแม่มึงจะบอกความจรงิงแต่กูไม่อยากให้แม่มึงบอกความจริงเลย<ต>ทำไมมึงไม่อยากให้บอกกว่าจะเสียเพื่อนน่ะสิมึงนี่ยังไงนทำไมมึงเครียดอะไรมึงเป็นผัวแม่มึงไงกูญยศไปเกิดเ,เป็นพนอลวไม่ทนเวรกรรมเปลี่ยนใจ ความกรุณนาเมตตาพระนี้ทุกคนจะมีแต่ความสบายความจนจ,จความรวยจอย่ากลัวเลย ำจะดำจะเ้าจะเด่นเป็นดาวก็ต้องทั้งควายนิสัยมนุษย์ก็สดชื่นน่ก็เทิงเดือดอึดับก็ไร้ความหมายจะไม่ลำบาก ด้วยใจศรัทธามขอใเสียงอวหน้า <way> คัง <Nein> ตีกลาดกับเสียงสุดไปเพื่อนวยจะไปไหาหนัหยที่จะร้องไปราคุณเแม่เจ้าาเนาเอา้้มสั ตามพละดานก็เบปุพี่พี่ไรรักสกุลเพชร ไม่จงฉันเองไม่เข้าจัดสบายนกเท่าไร่ถงลูกจะมาถามหาพ่อฉันก็เองพยายามที่จะไปบอกลูกว่าพ่อของเขาไม่เป็นคนจงรุฑาลูกฉันกลัวลูกจะเดินตามเลยพ่อคนเดียแม่มันอยู่กันไหนนั่นหรอวะแม่จ๋า ระมีมาแล้วจ้ะแม่แแระรบลูกาหแม,ม่มีอไอเปม่ไมเป็นไรพี่จอาการดีขึ้นหรือเปล่าเมื่อคืนแม่ไข้ขึ้นสูงมากเลยราไห้ขอนอพี่เป็นห่วงแต่าการของแม่้องหวงยิ่งับลูกเดี๋ยี่จะไับสัมาะ แม่ไม่ต้องห่วงเราเม่หรอกตราแม่ต้องเป็นหน่มแล้วแต่แม่สิโชคในสุขภาพแย่ลงทุกวันวมมไม่เป็นอะไรเไงลูแต่ว่าตอนนี้แม่ห่วงลกมากเลแม่ไม่อยากให้ลูกไปคล้งกับเอรังมากซึ่งอีกเงนไม่มีประวัติ ไม่ดีเลยนะลูกนะจะเป็นตามรอยของมันตอร้องนะลูกตอนนี้น่ยพอถันเลืองมันจะแม่แต่จะมักคิดอะไรต้องพอขันังงั้นเหรอในราเมเนี่ยพอขันเลือดขันเรือมาแล้วถึงเลิกได้ฉันเองเนี่ยฉัก็ปวดปวลูกนีตามรอยแกนะสิผมเลิกกินแต่ร้านโมกส์มันไม่เลอกก็มาคุเลิกตำนานแล้วเนี่ย แม่สบายใจเธอตั้งแต่รามกกรามาเนี่ยพบก,กับลูกทุกวันนี้ก็มีพฤติกรรมเป็นทางที่ดีไม่อยากให้ลูกเก็บเป็นโจ๊กอยากจะเดินตามรถแม่แกไม่ต้องหว่วงหรอกไอ้เรื่องรักเล็กขโมยน้อยเรื่องคนใครไรท,ทุกวันนี้ฉันเลิกฉันล้างมือจนหมดแล้วไม่คิดจะที่จะกินใครักินแต่จะทำมาหากินสุจริต นี่เฮ้ยมึงอยากให้แม่มึงไล่ไก่กุ้งแม่มึงก็ยาให้แม่มึงเอากุูเบู่ใช่ไหมไว้ใจไม่ได้เลยแม่หักพวกจริงๆแม่ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ารามไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่แต่แม่จ๋าราไม่มีความจริงอยากจะถามแม่สักอย่างนึงได้ไหมถามอะไรนะลูกรามอยากจะรู้ ่อกพ่อแท้ๆของราไม่เป็นใครกันจังพ่อของลูกไม่ได้ตายไปแล้วมมลูกทิ้่แม่ หู่ไปขโมยเล็กขโมยน้อยเรียกวัวลูกจะเป็นโจเหมือนกับพ่อใครเปนจ้าแม่จะไม่พูดด้วยหรอไม่มีอะไรลูกลูจะายจงใรจะขึ้นสูงแลลูกไปมหาลากก็มีไนะลูกน้อยัจก็บุษูสอดเอฟซีแ นี่ลูกสาวลูกสาวลูกสาวว่าลูกสาวทำไมงามแต่พ่อแม่แม่ไปเรียกเขาพูดนางวกเขาเพราะเขาเป็นหน้าบวมมีแฟนคนแรกนะลูกสาวแต่พ่อหลารักจริงๆนะพ่อลุนมึงพ่ออยู่กับเพจก็จะกับแฟงเพชรกับเพีงวัดอันนี้จากแม่ขนมใครจากนี้ต่อไปราเมศเนี่ยก็จะหายกลางแข็งใจจะไม่ถามความนี้อีกแต่แม่ถ้าอย่างนั้น แม่อยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวรามแม่จะออกหางานทำไม่ต้องห่วงแม่นะลูกนะรีบไปก็รีบกลับมาเดี๋ยวแม่จะรอนะลูกใครไม่ต้องห่วงจ้าดูแลตัวเองให้ดีนะแม่จ้ารามแม่สัญญาว่ารามแม่ยจะไม่ทำผิดกฎอะไรไม่ดีกับงาจะทำงานที่มันบริสุทธิ์หาอาชีพที่สําเร็จจากแม่ขั้นอันราแม่ไปก่อน